Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's dated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin, cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night.
โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวตัวละคร แต่ว่าวันนี้ผมมาเล่นกิจกรรม ที่เขาแจกของนะฮะพวกเพชร พวกที่อัปเกรดเลเวล ตัวละครอะที่อัพปูดอะนะครับ ผมเพิ่งได้เอ็ดเวิร์ดนิวเกตมาใหม่ จริงๆมันไม่60นะ แต่พอเล่นโหมดนี้แล้วมันจะให้ทุกตัวละครเป็นเวล80นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอเกมแรกกันเลยดีกว่าครับ กดไปละ โอเคครับผมมาเจอเกมที่1กันเลย โอ้โห พอเล่นเป็นรหัสรองแล้วมันเจอพวกแบบ EX เยอะมากเลย ผมมี EX แหละ แต่ว่ามันเจอเยอะไป มันเป็นรหัสเด็กอะมันก็เลยมีคนที่เป็นรหัสเด็กเหมือนกันที่เล่นพวกดองเพชรพวกอะไรเงี้ย แล้วก็มาเอา EX มาเงี้ย เจอเยอะนะ เยอะมาก โอ้โห หนวดขาว2ตัว หนวดขาวหนุ่มนี่ผมยังไม่ได้ทำรีวิวเลย มันเป็นเวล60อะรีวิวไปมันก็ไม่ค่อยหนุกอะ กว่ามันจะ80นี่นานมากเลยสัก3เดือน เพราะมันต้องวิ่งตลอดแล้วผมไม่ค่อยได้เข้าอะมันก็เลยจะนานกว่านั้นเยอะเลย5เดือนได้ ผมไม่ได้วิ่งมันเป็นตัวรีเจนนะฮะ แลกได้โดยเติมตังค์เท่านั้น แลกเศษนะ จริงๆตัวธรรมดามีตัวที่โหดมากเลยนะ ตัวธรรมดารอแดงอะไรพวกเนี้ย ชาร์จรอเลยฮะโป้งเรียบร้อย เหมือนจะไม่โดน คือเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงฮึบไม่ทัน มัวแต่พูด มาดีมาดีมาดี เอ้ยอย่าทำผม ตาย ตัวเราตีช้า ช้ากว่าเขาเยอะเลย อี ตัวนี้นี่โหดมาก ยังไงดี ยังไงดี แล้วเอาเลลี่มาผมดอทไม่เก่งเลย เอา ไป อุ้ยยังโดนอีก โอเค เดี๋ยวเราไปนู่น มันไม่มี skill เลย skill ทำไมไม่มี ขอบคุณซาลิ ยังจะโดนอีก มันเร็วไปไหนอะเนี่ย ปาดไป แล้วก็ตาย ไม่ไหวเลย พึ่งบารมีเพื่อนแบกโดยเฉพาะเลยอะเกมนี้ พออัดคลิปแล้วเก่งเวลาเล่น ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน ทำสักปีหนึ่งอะ ผมด้านเลยบอกตรง เอ้า โดนอะไรอีกอะนะ โอ้ยังโดนอีกตาย เรียบร้อย แพ้ โห มันแรงมาก โอเค ไปครับ ไม่น่าพลิกละ ไม่น่าทัน ให้เพื่อนไปยึดดีอยู่ เราเอา B ให้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเอา B ส่งฮันคูไปช่วยเพื่อน เอาเพื่อนตาย ปาดไปหนึ่งทีครับ มันล้มไปแล้วอ่ะ คืออะไรวะ คือเกมนี้มัน เอาพูดตรงๆเลยคือเกมมันกาก <laughs> มันล้มแล้วมันถึกยืนอยู่แล้วกูก็ไปตีไปเถอะ โอ้ไม่ไหวเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2เลย แพ้ตลอด โอเคครับผมมาเจอ เกมที่2ก็ด่านเดิมอะ ผมต้องเอาเลลี่มาเล่นละ ไม่ไหวแล้วครับ มันเจอ EX เยอะแล้วมันสู้ยากอะเจอแชงอะจริงๆแล้วตู้แชงรอบที่แล้วผมไม่มีเพชรอะ อยากได้มากเลยแต่ไม่มีเพชร รหัสนี้ผมคงไม่ได้เล่นบ่อยด้วย เพราะว่าผมจะเก็บเอา EX ดองเพชรไว้เอา EX อย่างเดียวเลยนะ ก็ว่าจะไม่เอาตัวอะไรแล้ว จะดองเอา 5,000 เพชร แล้วก็ทำคลิปเปิด EX ตัวไหนก็ได้ที่มานะ รอไป นานเลย 5,000 เพชรอะ ยังไม่ถึง100เพชรเลยตอนเนี้ย อดใจสมไม่ได้ตลอด ไปครับ เดี๋ยวเราไปทงกลางเลยไป เอานู่นเลยดีกว่าครับ คือตอนนี้ผมเอาไมค์ไว้ไกลปากมากเพราะว่า คลิปที่ผ่านๆมาได้ยินเสียงลมหายใจบ่อยนะ ไปดีไปดี ผมไม่อยากให้มันได้ยินมากอะมันน่ารำคาญอะ คนตัดเองยังรำคาญเลยฮะอ้าว ก็ได้ดิ ได้ดิ จี้ ตาย ลาดเขา ลาดมาหน่อยขอลาดหน่อย ตัวสายโล่ตัวเนี้ย มันถึกมาก เว้ยเว้ยเว้ย ตายซะตายซะ ตายซะที รอคามูซาริมาฮะเดี๋ยวเราไปช่วย เราส่งคามูซาริไปช่วยเพื่อน คามูซาริ เรียบร้อย ครึ่งหลอดเอาไม่ครึ่งแล้วจะตาย เราจะไปฆ่าเขา ชึบ ปึ๊บปึ๊บเอาจะโดนฆ่าเองวะนี่ นายอย่าทำเราแบบนี้สิ ตาย ไม่ไหวแล้วต้องเอาโรเจอร์มาเล่นแล้ว โรเจอร์เป็นตัวที่โหดมาก โกงสุดๆไปเลย เป็น EX ใหม่ที่พลิกแผ่นดินเลย เอา ได้ดีเนี่ย ตายซะ เอาไม่โดน คามูซาริ เอาไม่โดนไม่โดนทุกท่าเลย จะตายเองก็เนี่ย ตายแล้ว จะตายทุกทีเลยฮะไม่ไหวเลย อย่าทำผม เอ้ยรอสลับไปแล้ว เอ้ยลูฟี่ thank you thank you ลูฟี่ไปก่อนละ จะตายแล้วไม่ไหวแล้วคามูซาริ คามูซาริไม่โดนด้วย ไม่ไหวแล้วลูฟี่ไม่ไหวแล้ว อย่า สัตว์นี่ เออ โดนต่อยสวนใต้เลย ฆ่าเข้าไปเจอ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นตัวถนัดเราดีกว่ามาละ เดี๋ยวอ้อมนี่ไปเลยฮะเดี๋ยวเราไปเข้าตรงนี้ ไม่รู้ตัวอะไรกันอ่ะ อ้าวไม่มีตัวกันก็สวยดีครับหวานหมู แล้วก็ไปเอแล้วจ้า ตัวแมลง ไปเอตัวอะไรอ่ะแชงเอ้ยแชงไม่อยู่แชงไม่อยู่แชงไม่อยู่ฝั่งนี้ สวยครับผมชนะ แฮ่ตาที่แล้วแพ้ตานี้ชนะ ปนๆกันนะครับ เป็นสีสันเพื่อนแบก เราก็ลาดเพื่อน เพื่อนจะฆ่าได้เราก็ลาด แล้วก็เพื่อนแบก ว้าว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยละกันนะครับ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ตามคอนเซ็ปต์เป๊ะ